ทำไมอิสลามไม่กินหมู ในโลกที่หลากหลายศาสนา ความเชื่อมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของผู้คน หนึ่งในคำถามที่คนจำนวนไม่น้อยสงสัยคือทำไมชาวมุสลิมถึงไม่กินหมู เป็นเพียงข้อห้ามทางศาสนาหรือมีเหตุผลอื่นซ่อนอยู่สำหรับผู้คนในหลายวัฒนธรรม หมูคืออาหารยอดนิยม แต่สำหรับมุสลิมมันกลับกลายเป็นสิ่งต้องห้ามโดยเด็ดขาด คำตอบนี้ฝังรากลึกทั้งในคัมภีร์อัลกุรอาน หะดิษ วิธีปฏิบัติ และแม้กระทั่งมุมมองของนักวิทยาศาสตร์บางคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ก็มีบทบาทเสริมให้เข้าใจความห่วงใยในสุขภาพของคำสั่งศาสนา ตัวอย่างโรคจากหมูเช่น ทริคิโนซิส จากพยาธิทริคิเนลลาสไปราลิส ไวรัสตับอักเสบ อี ไข้หวัดหมู ปรสิตและแบคทีเรียเช่นซาโมเนลลาและเยซิเนีย แม้ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่จะสามารถควบคุมการผลิตเนื้อหมูได้มากขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถกำจัดความเสี่ยงได้ทั้งหมด น่าสนใจที่นักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการหลายคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมก็มีข้อกังวลเกี่ยวกับการบริโภคหมูเช่นกัน ดรไมเคิลเกรเกอร์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการและผู้ก่อตั้ง nutrition facts dot org ระบุว่าหมูเป็นแหล่งไขมันอิ่มตัวและเชื่อมโยงกับโรคหัวใจ เบาหวานและความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ จอร์จวัตสัน ผู้เชี่ยวชาญชีวเคมี ระบุว่าระบบย่อยอาหารของหมูไม่สามารถขับสารพิษออกได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่ามนุษย์ สิ่งที่พวกมันกินจะสะสมอยู่ในเนื้อ แม้เขาจะไม่ได้พูดในนามของศาสนา แต่ข้อค้นพบทางวิทยาศาสตร์ของพวกเขา ก็สอดคล้องกับคำสั่งศาสนาอิสลามในหลายจุด แม้จะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์หรือมุมมองของผู้เชี่ยวชาญมากมาย แต่มุสลิมหลายคนก็ยังคงเลือกที่จะเชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้าด้วยหัวใจ ในอัลกุรอานซูเราะห์อัลบากอเราะห์บทที่ สอง โองการที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ระบุว่า พระองค์ทรงห้ามแก่พวกเจ้าเพียงแค่ซากสัตว์เลือดและเนื้อหมูซึ่งเป็นสิ่งสกปรกและสิ่งที่ถูกกล่าวนำของสิ่งอื่นแทนอัลลอฮ์ในขณะเชือด และยังมีอีกหลายโองการ เช่นซูเราะห์อัลมาอิดะห์โองการที่ สาม ซูเราะห์อัลอันอามโองการที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า และซูเราะห์อันนะฮลูโองการที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ทั้งหมดต่างกล่าวถึงการห้ามกินเนื้อหมูอย่างชัดเจน ไม่เพียงแต่คัมภีร์เท่านั้น หะดีษ หรือคำกล่าวของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยืนยันคำสั่งนี้เช่นกัน แท้จริงอัลลอฮ์และศาสดาของพระองค์ได้ห้ามการค้าขายสุรา เนื้อหมูและรูปเคารพ รายงานโดยอัลบุคอรีและมุสลิม นอกจากห้ามกินหมูแล้ว อิสลามยังห้ามกินลาบ้าและยังมีสัตว์อีกหลายประเภทที่เป็นสัตว์ต้องห้าม ตัวอย่างเช่น สัตว์กินเลือดที่มีเขี้ยวหรือเล็บสำหรับล่า เช่น เสือสิงโต หมาหมาป่าหมี สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เป็นพิษหรือก่ออันตราย สัตว์เลื้อยคลาน และนกที่มีกรงเล็บเช่นเหยี่ยวอินทรีสำหรับมุสลิมการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และศาสดาของพระองค์คือการแสดงออกถึงศรัทธา บางครั้งศรัทธาไม่ต้องการเหตุผล หากแต่เป็นการยอมรับโดยไม่ลังเล เพราะเราเชื่อว่าทุกสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาย่อมมีความดีงาม การที่เอาอิสลามห้ามกินหมูไม่ได้เป็นเพียงข้อห้ามทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงความสะอาด สุขภาพ และการอยู่ร่วมกันในสังคม บางครั้งการเคารพในข้อห้ามของผู้อื่นอาจทำให้เราเข้าใจโลกได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น